วันนี้เจ๊หมูได้กลิ่นหอมๆออกมาจากในครัวค่ะ เจ๊หมูก็เลยเข้าไปดูสักหน่อย เห็นว่าสามีเนี่ยกำลังทำเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วอยู่ ผัดแบบร้อนๆดูน่ารับประทานมาก แถมใส่หมูนุ่มๆลงไปอีก บอกเลยว่าสูตรหมักหมูของสามีเจ๊หมูเนี่ยก็คือเด็ดเวอร์ ไม่แพ้ใครเลยค่ะ เส้นใหญ่เหนียวนุ่มผัดกับซอสซีอิ๊วเข้มข้น ไปค่ะไปดูนางทำอาหารที่ครัวกันเลย เริ่มจากนำหมูมาหั่นแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ ค่อยๆหั่นแบ่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อได้ชิ้นขนาดที่พอดีแล้วก็ค่อยๆหั่นสไลด์ ให้เป็นชิ้นบางๆ เวลานำไปผัดหรือทานจะได้ง่ายขึ้น หรือนำไปหมักก็จะได้เข้าเนื้อและก็นุ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อมาค่ะนำคะน้ามาหั่นแบ่งเป็นท่อนๆ ขนาดเท่าๆกัน บริเวณก้านเราจะหั่นแบ่งให้มีชิ้นเล็กกว่าปกตินะคะ และก็หั่นตามแนวเฉียง เพราะว่าจะได้สุกง่าย หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อไปนำกระเทียมใส่ลงในครก แล้วก็โขลกให้พอหยาบค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก เสร็จแล้วเราไปเริ่มหมักหมูกันเลยค่ะ นำหมูที่หั่นไว้ใส่ลงในชาม ใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เบกกิ้งโซดา ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว และก็น้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใส่ถุงมือแล้วก็ขยำได้เลยนะ ให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้ากันดีกับเนื้อ จากนั้นใส่แป้งมันตามลงไป ขยำต่อให้แป้งมันละลายเข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืช ใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ ขยำให้ทุกอย่างเข้ากันดีอีกรอบ เสร็จแล้วเราไปเริ่มผัดหมูกันเลยค่ะ เทน้ำมันลงในกระทะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วตามด้วยหมูหมักใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดไปจนแค่ให้หมูของเราพอสุก ไม่จำเป็นต้องผัดให้หมูสุกดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องนำไปผัดรวมกับเส้น จากนั้นยกขึ้นจากเตานำหมูไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาค่ะตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมที่โขลกไว้ ผัดให้มีกลิ่นหอมและก็น้ำมันเริ่มเดือดขึ้น จากนั้นตอกไข่เป็ดใส่ลงไป2ฟองค่ะ แล้วค่อยๆคนเล็กน้อยเพื่อให้ไข่พอแตก ไม่ต้องคนแรงนะคะ เพราะว่าต้องการให้ไข่เคลือบเส้นของเราด้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นใหญ่ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยพริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะ จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมละลาย ให้ไข่เคลือบเส้นพอประมาณ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยหมูที่เราผัดไว้ก่อนหน้านี้ตามลงไปได้เลยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วจบปิดท้ายด้วยคะน้าที่หั่นไว้ ใส่ลงไปได้เลย ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีอีกรอบค่ะ ผัดจนหมูและคะน้าของเราสุกได้ที่ เรียบร้อยก็ปิดเตาแล้วก็ยกขึ้นไปใส่จานที่เราได้เตรียมไว้เลยค่ะ หน้าตาน่าทานเหมือนในร้านอาหารเลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนกับเมนูเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูนุ่ม เส้นเหนียวนุ่มกับหมูนุ่มๆที่หมักเข้าเนื้อ อร่อยมากเวอร์จดสูตรไปทำทานเองหรือว่าจะทำขายก็ปังมากนะแม่ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ